บ้านนิยายกวางทอง ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับฟังแจ้งเตือนใหม่ๆ และอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หัวใจเมฆา เช้าวันใหม่ในบริษัทเริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่ดูปกติ วันนี้มีการประชุมใหญ่ที่ทุกแผนกต้องเข้าร่วม เพื่อนำเสนอความคืบหน้าของโปรเจกต์สำคัญที่บริษัทกำลังดำเนินการอยู่ มาริกาเตรียมตัวอย่างดีที่สุด เธอรู้ว่าสายตาหลายคู่จะจับจ้องมองมาที่เธอ โดยเฉพาะสายตาของเมฆา เมื่อถึงช่วงเวลานำเสนอ เธอก้าวออกมาพร้อมกับเอกสารและสไลด์ที่เตรียมไว้อย่างครบถ้วน เธอนำเสนอด้วยความมั่นใจ น้ำเสียงนิ่งเรียบ แต่ว่าหนักแน่น ทุกคนในห้องประชุมต่างตั้งใจฟัง รวมถึงเมฆาที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะ เขามองเธอด้วยสายตาที่ไม่เพียงแต่ชื่นชมในความสามารถ แต่ยังคงแฝงความหลงใหลที่เขาเองก็เริ่มควบคุมไม่ได้ เมื่อการนำเสนอจบลง เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้อง มาริกายิ้มอย่างภาคภูมิใจ เยี่ยมมากครับ เมฆากล่าวขึ้น พร้อมพยักหน้าให้เธอ คุณมาริกาทำได้ดีมาก คำชมของเขาทำให้ทุกคนในห้องประชุมหันมามองด้วยความชื่นชม แต่สำหรับกิ่งแก้ว คำพูดนั้นเหมือนกับเป็นการตอกย้ำความอิจฉาของเธอ ช่วงพักกลางวัน มาริกานั่งทานอาหารกับเพื่อนร่วมงานหลายคน แต่เสียงสนทนาเกี่ยวกับการประชุมยังคงเป็นหัวข้อหลัก เธอเก่งมากเลยนะมิ้น เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งกล่าว ดูสิ ท่านประธานยังชมเธอเลย มาริกายิ้มรับคำชม บ่ายวันนั้นหลังจากเสร็จงานช่วงบ่าย มาริกากำลังจัดเตรียมเอกสารที่โต๊ะ แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เชิญค่ะ เมื่อประตูเปิดออก เมฆาเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มบางๆ ในมือถือแฟ้มเอกสาร ผมอยากมาคุยเรื่องโปรเจกต์เพิ่มเติม เขาพูด มาริกาพยักหน้า ได้ค่ะ มีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกไหมคะ เมฆานั่งลงตรงข้ามเธอ สายตาจับจ้องมาที่เธอโดยไม่ละไปที่อื่น ไม่มีอะไรที่ต้องปรับปรุง เธอทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ฉันอยากจะบอกว่า เขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ตอนเย็นไปทานข้าวกัน คำพูดนั้นทำให้เธอหันไปมองหน้าเขา ล้อเล่นอีกแล้วนะเม นี่มันเวลางานนะ เมฆายิ้มเล็กน้อย ดุจัง ก็คิดถึงน่ะ มาริกานิ่งไปอีกครั้ง ใจของเธอเริ่มเต้นแรง แต่เธอก็พยายามเก็บอาการ นายนี่นะ เขาหัวเราะเบาๆ ฉันจะจีบเธออย่างจริงจังแล้วนะ มาริกาหน้าเปลี่ยนสี แต่ไม่รู้จะตอบเขาอย่างไรดี ทำไมเขาถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ จากคนที่เงียบสุขุม กลายเป็นคนที่รุกเธอได้ถึงขนาดนี้ ในอีกมุมหนึ่งของบริษัท กิ่งแก้วที่บังเอิญเดินผ่านมา และได้ยินบทสนทนาในห้องของมาริกา ความรู้สึกเหมือนถูกไฟเผาในใจของเธอ เธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดความสัมพันธ์ของทั้งสองคนให้ได้ ตอนค่ำในคอนโดของมาริกา เธอนั่งอยู่บนโซฟา ใจยังคงว้าวุ่นกับคำพูดของเมคาในวันนี้ เธอรู้ว่าเขาพยายามเข้าหาเธออย่างจริงใจ แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป พลางมองออกไปนอกหน้าต่าง ในขณะเดียวกัน เมคาที่อยู่ในห้องทำงานส่วนตัวของเขา มองดูรูปถ่ายสมัยเรียนในมือ เขายิ้มบางๆ ก่อนจะพึมพำกับตัวเอง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไปจากชีวิตของฉันอีก เช้าวันใหม่ในบริษัทเริ่มต้นด้วยบรรยากาศปกติ พนักงานในแผนกต่างๆ ต่างวุ่นวายกับงานของตัวเอง แต่สำหรับกิ่งแก้ว ความคับแค้นใจจากการเห็นเมคาให้ความสนใจกับมาริกาอย่างชัดเจน ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ในพื้นที่ทำงานของแผนกการตลาด กิ่งแก้วกำลังเดินกลับมาจากเครื่องถ่ายเอกสาร เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นและมองเห็นเมคาเดินตรงมา ท่านประธาน เธอรีบทักทายด้วยน้ำเสียงร่าเริง พร้อมส่งยิ้มที่ดูดีที่สุดให้เขา เมคาหยุดเดินและหันมามองเธอ ครับ คุณดูยุ่งมากเลยนะคะ ได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่า เธอพูดพลางหัวเราะเบาๆ เมคายิ้มเล็กน้อย แต่ไม่ได้ตอบอะไรเพิ่มเติม ก็ยุ่งนิดหน่อยครับ ขอตัวก่อนนะครับ ผมมีงานที่ต้องรีบจัดการ คำพูดนั้นทำให้กิ่งแก้วชะงัก เธอพยายามต่อบทสนทนา ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้ อย่าลืมบอกนะคะ ขอบคุณครับ เมคาตอบสั้นๆ ก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อย และเดินเลี่ยงออกไป กิ่งแก้วยืนมองตามเขา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอพยายามจะเข้าหาเขาแล้ว แต่เมคากลับไม่สนใจแม้แต่น้อย ในห้องทำงานของมาริกา ขณะที่เธอกำลังตั้งใจทำงาน กิ่งแก้วเปิดประตูเข้ามาโดยไม่เคาะ ทำให้มาริกาเงยหน้าขึ้น แล้วมองเธอด้วยความแปลกใจ มีอะไรหรือเปล่า เธอถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ แค่อยากมาดูนะ ว่าคนอย่างเธอกำลังทำงานอยู่ หรือว่าทำอะไรนะ กิ่งแก้วพูด พร้อมกับปิดประตู มาริกาวางปากกาลง เธอว่างมากนักหรือไง ถ้าว่างมากก็เอาเวลาไปทำงาน น่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ กิ่งแก้วเดินเข้ามาไกล พลางมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ เธอคิดว่าตัวเองเก่งมากนักใช่ไหม แล้วเธอคิดว่ายังไงล่ะ เธอถามกลับ ฉันชักไม่แน่ใจ เธออาจจะไต่เต้ามาที่นี่ได้เพราะเมคาก็ได้ รู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นเขา เธอนี่ร้ายกว่าที่ฉันคิดนะ มาริกาสูดหายใจลึกก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ฉันว่าเธอไปแต่งบทหนังบทละครน่าจะรุ่งกว่านี้นะ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็ออกไป ฉันจะทำงาน เธออย่าคิดนะว่าเธอมาอยู่จุดนี้แล้วจะชนะฉันได้ เธอก็แค่ยายขี้แพ้เหมือนเดิม กิ่งแก้วพูดด้วยน้ำเสียงคับแค้น ฉันอาจจะเคยยอมให้เธอรังแกมาตลอดนะ แต่ตอนนี้เธอคงไม่คิดว่าฉันจะยอมใช่ไหม กิ่งแก้วนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน ฉันรักเมคามาตั้งนานแล้ว เธอเป็นใครอยู่ๆเข้ามาแล้วมาแย่งเข้าไปแบบนี้ คำพูดนั้นทำให้มาริกาชะงัก ก่อนที่รอยยิ้มจะปรากฏขึ้นบนใบหน้า อ้อมไปอ้อมมาตั้งนาน ที่แท้ก็เรื่องเม เขาเคยสนใจเธอด้วยเหรอ ถึงกล้ามาพูดว่าฉันแย่งเขามา กิ่งแก้วถึงกับกำหมัดแน่น เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงกล้าพูดกับฉันแบบนี้ กิ่งแก้วพูดพลางจ้องหน้าของเธอ ฉันก็เป็นหัวหน้าเธอ แล้วก็เป็นคนที่เมคากำลังตามจีบอยู่นะสิ เธอยิ้มเล็กน้อย ถ้าไม่มีอะไรก็ออกไปได้แล้ว อย่าให้ฉันต้องเตือนเธออีกรอบ มาริกาพูดอย่างหนักแน่น เราอย่ามาทำตัวไม่มีมารยาทแบบนี้อีก ฉันไม่ชอบให้ใครเข้ามาก้าวก่ายเวลาทำงาน ทำตัวให้เป็นมืออาชีพด้วย คำตอบของมาริกาทำให้กิ่งแก้วกัดฟันแน่น เธอไม่สามารถโต้เถียงอะไรได้มากกว่านี้ กิ่งแก้วเดินออกจากห้องของมาริกาด้วยความโกรธและความอิจฉาที่เพิ่มขึ้น เมคาเดินผ่านมาและเห็นกิ่งแก้วเดินออกจากห้องของมาริกาด้วยสีหน้าไม่พอใจ เขาแอบสังเกตอยู่เงียบๆก่อนจะเดินเข้าไปในห้องของมาริกา มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เขาถามทันทีที่เข้ามา เธอยิ้มเล็กน้อย ไม่มีอะไร เขาขมวดคิ้ว ที่จริงฉันจำกิ่งแก้วได้นะ เขาพูดขึ้นเสียงเรียบ เธอมองหน้าเขาอย่างแปลกใจ ฉันไม่มีวันลืมคนที่ชอบแกล้งเธอได้หรอกนะ ฉันแค่ทำเป็นจำไม่ได้แค่นั้นเอง ทีนี้เธอจะบอกได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น เขาทำหน้าจริงจัง ฉันจัดการเองได้เมฆไม่ต้องให้ถึงมือนาย นายลืมไปแล้วหรือไงว่าฉันเปลี่ยนไปแล้ว ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ เขายิ้มก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ก็ได้ แต่ฉันอยู่ข้างเธอนะ รู้ใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้มาริการู้สึกอบอุ่น เธอเพียงพยักหน้าเล็กน้อยแทนคำตอบ วันหนึ่งหลังเลิกงาน เมคาแวะมาหามาริกาที่แผนกการตลาด พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น มิน วันนี้มีนัดอะไรหรือเปล่า เมคาถาม มาริกาขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่มีนะ ทำไมเหรอ ไปกับเมฆที่หนึ่งสิ เขาพูด เพราะแววตาจริงจัง ไปไหน เดี๋ยวก็รู้ เมฆาตอบพร้อมรอยยิ้มลึกลับ ที่ห้องสมุดโรงเรียนมัธยมชื่อดังที่พวกเขาเคยเรียนในอดีต รถจอดสนิทที่หน้าตึกเก่าแก่ มาริกามองสถานที่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทำไมจู่ๆถึงมาที่นี่ล่ะ เธอถามด้วยน้ำเสียงแปลกใจ แค่อยากย้อนอดีตนะ เขากล่าวก่อนจะเปิดประตูและเดินนำเธอเข้าไป ทั้งสองเดินเข้าไปในห้องสมุดที่เงียบสงบ แสงแดดอ่อนๆยามเย็นส่องลอดผ่านหน้าต่าง มาริกาจำได้ทันทีว่าห้องนี้เคยเป็นที่ที่พวกเขามักมานั่งหลบหลีกความวุ่นวายจากห้องเรียน เธอยังจำที่นี่ได้ไหม เมคาถามพลางมองไปรอบๆ จำได้สิ ที่นี่เป็นที่ที่นายมักมานั่งอ่านหนังสือการ์ตูนเงียบๆ เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม เขาหัวเราะเบาๆ แล้วเธอก็เป็นคนเดียวที่มานั่งอยู่ข้างๆฉันเสมอ คำพูดนั้นทำให้เธอหันไปมองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง ฉันพาเธอมาที่นี่ เพราะที่นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เมคาพูดต่อ ฉันเริ่มชอบเธอตั้งแต่ตอนนั้น แต่ไม่เคยกล้าพูดอะไรออกมา เธอชะงัก ใจของเธอเริ่มเต้นแรง จนวันนี้ฉันไม่อยากรออีกต่อไปแล้ว เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เรามาเริ่มต้นสถานะแฟนกันที่นี่ได้ไหม มาริกามองเขาด้วยความรู้สึกที่ปะปนก่อนเธอจะยิ้มเล็กๆ เอางั้นก็ได้ เมคายิ้มอย่างโล่งใจ เขาขยับเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น มาริกาเงยหน้าขึ้นมามองเขาด้วยสายตาที่แฝงด้วยความเขินอาย ขอบคุณนะ ที่ให้โอกาสฉันน่ะ เมคากล่าวเบาๆ ก่อนจะก้มลงจูบเธอ จูบนั้นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทั้งสองคนเก็บไว้มานาน มาริกาหลับตา ปล่อยให้ช่วงนี้เป็นเวลาของพวกเขา ทั้งสองคนเดินออกมาจากห้องสมุด ขณะที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เมคายืนจับมือของมาริกาไว้แน่น ความสัมพันธ์ระหว่างเมคาและมาริกากลายเป็นที่จับตามองในบริษัท หลังจากข่าวลือเรื่องการคบกันของพวกเขาเริ่มแพร่กระจายไปในหมู่ของพนักงาน แม้ทั้งคู่จะไม่ได้พยายามปิดบังสถานะ แต่พวกเขาก็ยังคงทำตัวเหมาะสม ในช่วงเช้าวันใหม่ เมคาเดินผ่านแผนกการตลาดด้วยท่าทีสง่างามและเป็นกันเองเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่สายตาของเขากลับจ้องไปที่มาริกาซึ่งกำลังทำงานอยู่ที่โต๊ะ คุณมาริกา ผมขอคุยเรื่องโปรเจกต์สักครู่ได้ไหมครับ เมคาถามด้วยน้ำเสียงเป็นทางการ มาริกาเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ ได้ค่ะท่านประธาน เมื่อเธอลุกขึ้นเดินตามเขาไปที่ห้องประชุมเล็กๆ หลายสายตาในแผนกจับจ้องมาที่ทั้งสองคน เสียงซุบซิบเบาๆ พวกเขาดูสนิทกันมากเลยนะ ใช่ แต่ก็เหมือนจะรักษาความเป็นมืออาชีพได้ดี ในห้องประชุม ทันทีที่ประตูปิดลง เมฆาที่เคยเคร่งขรึมกลับยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ทำไมมินต้องเรียกเมฆว่าท่านประธานด้วยล่ะ เขาถามด้วยน้ำเสียงล้อเลียน มาริกายิ้ม ก็เพราะตอนนี้เราอยู่ในที่ทำงานนะสิ มินต้องให้เกียรติเมฆในฐานะเจ้านาย ก็ได้ แต่ตอนนี้เราอยู่กันสองคนแล้วนะ เขากล่าวพร้อมขยับตัวเข้ามาใกล้ เธอหลบสายตาของเขาด้วยความเขินอาย อย่าทำแบบนี้สิ เดี๋ยวคนอื่นก็เข้ามาเห็น ใครจะกล้าเข้ามา เขาตอบพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เมฆคิดถึงมินนี่นา คำพูดนั้นทำให้เธอหน้าแดง เธอรีบเปลี่ยนเรื่อง กลับมาที่โปรเจกต์เธอเมฆ เขาหัวเราะเบาๆ เมื่อได้แกล้งเธอสำเร็จ กิ่งแก้วนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจ หลังจากได้ยินข่าวความสัมพันธ์เกี่ยวกับเมฆาและมาริกา เธอตัดสินใจแอบใส่ข้อมูลที่ผิดพลาดในรายงานสำคัญของแผนก เพื่อหวังให้มาริกาถูกตำหนิในที่ประชุม เมื่อถึงเวลานำเสนอ เธอกลับตรวจสอบความผิดพลาดนั้นและแก้ไขได้ทัน หลังการประชุม กิ่งแก้วกลับรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าทางอ้อม เมื่อเห็นเมฆาชมมาริกาในที่ประชุมว่าเธอมีความละเอียดรอบคอบ คุณทำดีมากคุณมาริกา เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม คำพูดนั้นยิ่งทำให้กิ่งแก้วเจ็บปวดและโกรธแค้นมากขึ้น หลังเลิกประชุมเพื่อนร่วมงานบางคนเข้ามาชื่นชมมาริกา คุณเก่งมากเลยนะคะคุณมาริกา ขอบคุณนะคะ เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม ในขณะเดียวกันกิ่งแก้วก็เดินเข้ามา พร้อมกับใบหน้าที่แฝงความไม่พอใจ นี่เธอโชคดีมากเลยนะ กิ่งแก้วพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความเสียดสี มาริกายิ้มเล็กน้อย ฉันรู้ว่านี่เป็นฝีมือของเธอ ฉันไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปหรอกนะ ฉันจะรายงานเรื่องนี้ เธอก็เตรียมคำตอบไว้ดีๆแล้วกัน คำพูดนั้นทำให้กิ่งแก้วนิ่งไป เธอพูดเรื่องอะไรของเธอ เดี๋ยวเธอก็รู้ว่าฉันพูดเรื่องอะไร ฉันไม่ใช่นางเอกที่แสนดีหรอกนะกิ่งแก้ว ฉันเคยเตือนเธอไปแล้ว ครั้งนี้ก็รับมือให้ได้แล้วกัน เธอชะงักไปกับน้ำเสียงและท่าทางของมาริกา เธอรู้ว่าครั้งนี้เธออาจจะเอาจริง ก่อนจะเดินออกไปด้วยความไม่พอใจ ช่วงเย็นเมฆาและมาริกาโดยสารลิฟต์พร้อมกัน โดยบังเอิญมีพนักงานคนอื่นอยู่ด้วย เมฆายังคงรักษาท่าทีที่เป็นทางการ แต่เมื่อถึงชั้นที่พนักงานคนนั้นออกไป บรรยากาศในลิฟต์เปลี่ยนไปทันที วันนี้เธอเก่งมาก เราจะเอายังไงต่อ เขากล่าวพร้อมรอยยิ้ม มันหลายครั้งแล้วเมฆฉันไม่อยากจะทำแบบนี้ แต่ถ้าปล่อยไปอีก เธอคงไม่ได้รับบทเรียนอะไรเลย เธอพูดอย่างหนักแน่น ทำถูกแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันส่งตรวจสอบให้ แฟนฉันนี่ใจเด็ดขึ้นมากเลยนะ เขาพูดก่อนจะมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก หลังจากเหตุการณ์ในการรายงานผิดพลาดถูกตรวจสอบ ฝ่ายบริหารไม่สามารถนิ่งเฉยต่อเรื่องนี้ได้ มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อค้นหาความจริง และไม่นานหลักฐานทั้งหมดก็มัดตัวกิ่งแก้วจนดิ้นไม่หลุด ในห้องประชุมใหญ่พนักงานทุกคนในแผนกการตลาดถูกรวมตัวเพื่อรับฟังผลพิจารณา กิ่งแก้วนั่งอยู่ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล หัวหน้าฝ่ายบริหารอ่านผลการพิจารณาเสียงดังฟังชัด จากการตรวจสอบ พบว่าคุณกิ่งแก้วมีพฤติกรรมเจตนาใส่ข้อมูลผิดพลาดในรายงานสำคัญ ถือเป็นการละเมิดจรรยาบรรณในการทำงาน และส่งผลเสียต่อบริษัท เสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีในห้องประชุม หลายคนหันมามองกิ่งแก้วด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ทางบริษัทได้พิจารณาแล้วว่า คุณกิ่งแก้วจะต้องย้ายไปประจำที่สาขาต่างจังหวัด และถูกลดตำแหน่ง มีผลทันที คำตัดสินทำให้กิ่งแก้วหน้าซีด เธอกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ดิฉันขออุทธรณ์ค่ะ เธอพูดขึ้นเสียงดัง หัวหน้าฝ่ายบริหารมองเธอด้วยสายตาเย็นชา นี่เป็นคำตัดสินสุดท้าย คุณกิ่งแก้วหากมีข้อโต้แย้งอะไร สามารถยื่นเรื่องต่อฝ่ายกฎหมายได้ แต่คำสั่งย้ายมีผลทันที หลังจากการประชุม กิ่งแก้วเดินออกมาจากห้องประชุมด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธ มาริกาเดินตามออกมาอย่างสงบ เดี๋ยว กิ่งแก้วหันมาพูดเสียงดัง มาริกาหยุดพร้อมกับสายตานิ่งสงบ มีอะไร นี่เธอสะใจมากใช่ไหม ที่เห็นฉันต้องเจอแบบนี้ กิ่งแก้วพูดด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง มาริกายิ้มเล็กน้อย ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันแค่คิดว่ามันก็ถูกแล้ว เธอทำอะไรไว้ ผลมันก็ควรเป็นแบบนั้น เธอคิดว่าฉันผิดมากนักเหรอ กิ่งแก้วย้อนถาม เธอรู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าเธอผิดหรือเปล่า ที่เขายังไม่ไล่ออก ฉันก็คิดว่าเขาปราณีเธอไม่น้อยเลยนะ มาริกาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ครั้งหน้าจะทำอะไรก็คิดให้ดีหน่อยแล้วกัน แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวหน่อย ฉันเตือนเธอครั้งสุดท้ายในฐานะเพื่อนร่วมห้องแล้วกัน กิ่งแก้วกัดฟันแน่น นี่เธอคิดว่าตัวเองดีนักเหรอ เมื่อก่อนเธอก็แค่เป็นยายผู้หญิงขี้แพ้ ใช่ ฉันเคยอาจยอมให้เธอแกล้งในอดีต มาริกาพูดพร้อมเดินเข้าไปไกล แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้ใครมารังแกฉันอีก คำพูดของเธอทำให้กิ่งแก้วนิ่งไป เธอรู้ว่ามาริกาในตอนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่เธอเคยกลั่นแกล้งได้ง่ายๆ ถ้าเธออยากจะโกรธฉันก็เชิญ ฉันไม่ได้สนใจ มาริกากล่าวต่อ แต่จงจำไว้นะกิ่งแก้ว ผลลัพธ์ที่เธอได้รับในวันนี้ มันเป็นเพราะการกระทำของเธอเอง กิ่งแก้วเงียบไป ก่อนจะเดินจากไปด้วยความโกรธและความอับอาย เพื่อนร่วมงานหลายคนต่างพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ของกิ่งแก้ว บางคนแสดงความเห็นใจ แต่ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับบทลงโทษ นี่ เธอว่าเรื่องมันจะจบแบบนี้จริงๆไหม ก็ต้องจบสิ ใครจะไปช่วยเธอได้ เธอก็เล่นแรงไปนะ ฉันคิดว่ามาริกาทำถูกแล้วที่ไม่ยอม บทสนทนานั้นทำให้บรรยากาศในแผนกกลับมาสงบลงในที่สุด ทุกคนเริ่มโฟกัสกับงานแทนที่จะเสียเวลากับเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว มาริกากลับมาที่ห้องทำงานของตัวเองได้ไม่นาน เมคาเดินเข้ามาหาเธอด้วยรอยยิ้ม ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เขาถาม เรียบร้อยดี เธอตอบพร้อมถอนหายใจยาว ฉันดีใจนะ ที่เห็นเธอตัดสินใจแบบนี้ เขากล่าวพร้อมมองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยน เธอยืนหยัดเพื่อตัวเองได้อย่างสง่างาม เธอยิ้ม ขอบคุณนะ ที่อยู่ข้างๆฉันเสมอ มันก็แน่อยู่แล้ว เมื่อก่อนเธอก็เคยอยู่เคียงข้างฉันแบบนี้ ในตอนที่ฉันไม่มีใคร เขาพูดพร้อมจับมือของเธอไว้ คราวนี้ ตาฉันบ้าง เวลาผ่านไปหลายปีหลังจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในบริษัท ทุกคนต่างก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเอง แต่ผลของการกระทำในอดีตยังคงตามหลอกหลอนบางคน กิ่งแก้วที่เคยเป็นพนักงานในบริษัทใหญ่ถูกย้ายไปทำงานในสาขาที่กันดารและห่างไกล ไม่มีโอกาสเติบโตในสายอาชีพเหมือนเมื่อก่อน ด้วยนิสัยที่ยังคงเต็มไปด้วยความอิจฉาและไม่ปรับตัว เธอจึงไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานได้ ทำให้เธอต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว ทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ กิ่งแก้วพึมพำกับตัวเองในห้องพักที่เล็กและแคบ เธอคิดถึงวันที่เธอเคยรุ่งเรือง แต่กลับพังทลาย เพราะความอิจฉาและความผิดพลาดที่เธอเคยทำในอดีต เธอเริ่มเข้าใจว่าไม่มีใครช่วยเธอได้นอกจากตัวของเธอเอง ในอีกมุมหนึ่ง เมคาและมาริกาแต่งงานกันได้2 ปีแล้ว ชีวิตคู่ของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ทุกคนรอบข้างต่างยอมรับในความเหมาะสมของทั้งสอง ในเช้าวันหยุดที่แสนสดใส เมคานั่งจิบกาแฟที่ระเบียงบ้าน ขณะที่มาริการดน้ำต้นไม้อยู่ไกลๆ เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก คนอะไร รดน้ำต้นไม้ก็ยังสวย ดูภรรยาผมมีความสุขจังเลยนะ เมคาเอ่ยขึ้น มาริกาหันมายิ้ม ปากหวานแต่เช้าเลยนะคะ ก็มีสามีปากหวานแบบนี้ไง จะไม่ให้มีความสุขได้ยังไงล่ะ เขาหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดขึ้นน้ำเสียงแซว ถ้ามีลูกตัวเล็กๆ วิ่งอยู่รอบๆด้วย จะมีความสุขยิ่งกว่านี้ เธอหยุดรดน้ำต้นไม้ก่อนจะหันมามองเขา ทำเป็นพูดไปเถอะ มันไม่ง่ายเลยนะคะ ก็ไม่ยากนี่ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หรือว่าเราต้องพยายามให้มากกว่านี้ เธอหน้าแดงเล็กน้อย เธอพยายามเก็บอาการ คุณนี่นะ พูดอะไรแบบนี้แต่เช้าเลย เขาลุกจากเก้าอี้เดินเข้าไปใกล้เธอ ก่อนจะกอดเอวไว้เบาๆ ผมพูดจริงจังนะ คุณอยากมีลูกสักคนไหม เธอหลบตาเขา แต่ยิ้มออกมา ฉันก็อยาก แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานี่คะ คุณก็รู้ ผมรู้ แต่ผมรอไม่ไหวแล้ว เขาพูด พร้อมจ้องตาเธอ ก่อนจะอุ้มภรรยาสาวขึ้นไปบนห้อง เขาทำอย่างที่เขาต้องการ ครั้งนี้จะต้องมีเมฆาน้อยมาวิ่งในสนามหญ้าหน้าบ้านให้ได้ ในช่วงเย็นวันเดียวกัน เมฆาและมาริกานั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน เขากุมมือของเธอไว้แน่น เมฆดีใจนะ ที่เราได้สร้างชีวิตแบบนี้ด้วยกันนะ เขาพูด ฉันก็เหมือนกันค่ะ เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม คำพูดนั้นทำให้เขายิ้มก่อนจะก้มลงจูบหน้าผากของเธอ ผมรักคุณนะ ฉันก็รักคุณค่ะ ท้องฟ้ากำลังจะมืดลง แต่ความรักของเขาทั้งสองกลับเต็มไปด้วยความสว่างไสวและความมั่นคง จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ฝากกดติดตามไว้เพื่อรับฟังนิยายใหม่ๆ ของบ้านนิยายกวางทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ